สวัสดีครับผมสวัสดีพิณบ้านท่าเรือนะครับ สวัสดีนะครับบรรยากาศนะครับที่ บ้านท่าเรือนะครับตำบลท่าเรือ อำเภอนาว่านะครับ จังหวัดนครพนมครับ หมู่บ้านเสียงพิณเสียงแคนครับผมนะครับ บรรยากาศท้องทุ่งนานะครับ อันนี้ก็ อัปเดตพิณเสร็จใหม่ๆ นำเสนอนะครับ ผมพิณเสร็จใหม่ๆนะครับ ตัวนี้จะเป็นพิณไฟฟ้านะครับผม ตัวนี้จะเป็นงานแกะนะครับ หัวพญานาคนะครับนี่นะครับ เป็นพิณนางพญานะครับ ผม พญานาคนะครับ ครับ เป็นไม้มุกขาวนะครับนี่เป็นฝีมือช่างแกะนะครับ ครับ ฝีมือสวยมากนะครับ นี่ ครับผม เป็นพิณไฟฟ้าสามคอนแทค นะครับ ว้าว สวยมากนะครับ ช่างฝีมืองานแกะนะครับ นี่ครับ เป็นไม้มุกขาวนะครับผม นี่ เป็นไม้ท่อนเดียวนะครับ ผมเป็นไม้ท่อนเดียวนะครับฝีมือแกะนะครับ ครับ สวยมากนะครับ สามคอนแทคนะครับ ไฟฟ้านะครับ นี่ครับผม พิณไฟฟ้าสามคอนแทคนะครับ งานแกะสลักนะครับ อัปเดตดูครับพิณเสร็จใหม่ๆนะครับ นางพญาพญานาคครับ สีขาว เผือกนะครับ นี่สมานะครับ เป็นพิณไฟฟ้าสามคอนแทคนะครับอ่า นะครับ พิณบ้านท่าเรือนะครับ อัปเดตพิณเศษใหม่ๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ